สวัสดีครับ นี่คือรายการเล่าเรื่องคืนหลอนครับ วันนี้ผมพรชัยอยู่กับน้องเบสครับ น้องเบสอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ จะมาเล่าเหตุการณ์ขนลุกที่เคยเจอมากับตัวเอง เกี่ยวกับรถโรงเรียนร้างครับ สวัสดีครับเบส สวัสดีครับพี่ชัย ขอบคุณที่ให้มาเล่านะครับ เอาจริงๆ ผมก็ยังรู้สึกหลอนๆอยู่ทุกครั้งที่พูดถึงเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่าได้เลยครับ วันนี้เราอยากให้ทุกคนฟังประสบการณ์จริงแบบนี้ครับ
ครับ คือเรื่องนี้มันเกิดตอนผมอยู่ม หก ครับ ผมเรียนโรงเรียนต่างจังหวัด มีข่าวลือมานานว่าหลังโรงเรียนมีรถโรงเรียนคันหนึ่งที่ถูกจอดทิ้งไว้ เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรง มีเด็กเสียชีวิตหลายคน แล้วเขาไม่เคยขาย ไม่เคยย้ายไปไหน ทิ้งไว้แบบนั้นเลยครับ
อืม ฟังดูน่าขนลุกตั้งแต่ต้นครับ
ครับพี่ชัย คือพวกผมมันก็วัยรุ่นไงครับ ตอนนั้นคิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กไม่ให้เข้าไปแถวนั้น ผมกับเพื่อนอีกสองคน เลยวางแผนจะไปลองของกันครับ คือคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก อยากพิสูจน์ วัยนี้ชอบลองดีครับ ใช่ครับพี่ คือคืนที่ไปผมจำได้ว่ามันเป็นคืนเดือนมืด ฟ้ามืดมากๆ ไม่มีแสงจันทร์เลยครับ โรงเรียนมันเงียบเพราะปิดเทอมอยู่ เราแอบปีนรั้วเข้าไปแล้วก็เดินไปที่รถครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ตอนเดินไปแรก ๆ ก็ขำๆคุยล้อกันเสียงดังครับ แต่พอเห็นรถจริง ๆ นี่แม่งขนลุกเลยครับ มันเป็นรถบัสเก่าๆ สีเหลืองที่สีถลอกจนขึ้นสนิม ประตูพังครึ่งหนึ่ง กระจกแตก มีคราบดำเหมือนรอยไหม้ พอเข้าใกล้จริง ๆ มันมีกลิ่นเหม็นไหม้จางๆ ที่เหมือนเศษผ้าที่ไหม้เก่า
ได้กลิ่นชัดขนาดนั้นเลยครับ
ๆ ครับพี่ มันแปลกมาก เพราะไม่มีไฟ ไม่มีอะไรที่ควรจะไหม้ แต่กลิ่นมันอยู่ ผมเพื่อนสองคนก็เริ่มเงียบครับ แบบไม่กล้าหัวเราะแล้ว ตอนนั้นใจเต้นแรงมาก เราตัดสินใจปีนขึ้นไปดูข้างในครับ
โห กล้าดีนะครับ
ตอนขึ้นไปเนี่ยแหละครับ ที่เริ่มรู้สึกเย็นผิดปกติ ทั้งที่อากาศอบอ้าวมาก แต่มันเย็นเหมือนมีแอร์เปิดอยู่ข้างใน ผมถามเพื่อนว่ามึงรู้สึกหนาวไหม มันพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไรเลยครับ
บรรยากาศหลอนขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
ใช่ครับพี่ ผมก็ใจเสียแต่ก็ทำเท่เดินเข้าไปลึกขึ้น ข้างในมืดมาก มีแสงไฟฉายมือถือเป็นทางๆ เห็นเก้าอี้ฉีกขาด เบาะดำเป็นรอยไหม้ มีเศษเถ้าเหมือนขี้เถ้าทับอยู่บนที่นั่ง แล้วตรงกลางทางเดิน มีคราบดำยาวๆเหมือนของเหลวที่แห้งกรัง
ฟังแล้วเห็นภาพตามเลยครับ
ครับพี่ ตอนนั้นมีลมเบาๆพัดทั้งที่ประตูปิด มันเหมือนเสียงหายใจเบาๆ ผมจำเสียงนั้นได้จนทุกวันนี้ เหมือนมีคนหายใจในคอ เบาแต่ได้ยินชัด ผมถามเพื่อน มึงได้ยินไหม เพื่อนคนแรกบอก อย่าถาม อีกคนสั่นหัวแต่ทำหน้ากลัวมากครับ ใจคอจะเล่าได้ต่อไหมครับ เล่าได้ครับพี่ ผมจำได้ว่าเรายืนฟังเสียงนั้นสักพัก ก็มีเสียงเหมือนเด็กวิ่งกระทืบพื้นเบาๆจากท้ายรถ คือตรงนั้นไฟฉายไม่ส่องถึง เราได้ยินเสียงเดินวิ่งวิ่งตบตบวิ่งมาใกล้ขึ้น ผมพูด ใครอยู่ตรงนั้น เสียงหยุดกระทันหัน
โห
ได้ยินกันทุกคนไหมครับ ได้ยินครับ ทุกคนชะงักหมดเงียบกริบ และจู่ๆได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนกรีด ดังมากเหมือนเด็กกรีดด้วยความกลัว มันสะท้อนในรถจนหูอื้อครับ
แค่ฟังก็เย็นสันหลังเลยครับ
ครับพี่ ตอนนั้นเราหันหลังจะวิ่ง เพื่อนผมสะดุดล้มแล้วมันก็ร้องว่า เงา เงา ผมหันไปเห็นเป็นเงาคนยืนอยู่ข้างเบาะหลังสุด ผมเปิดแฟลชเต็มๆ มันไม่มีใคร แต่เงาดำหายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ
โอ้โห ฟังแล้วหลอนมากครับ
พี่เชื่อไหมผมไม่พูดอะไรแล้วคว้ามือเพื่อนลากออกจากรถทันที พอออกมากลิ่นไม่หาย แต่พวกผมหอบหายใจเสียงดังกันหมด ไม่มีใครพูดอะไรเลย เราวิ่งออกจากโรงเรียนข้ามรั้วกันเลอะเทอะครับ
แล้วกลับบ้านเป็นยังไงต่อครับ
ตอนกลับผมคิดว่าเรื่องมันคงจบแล้วครับ แต่พอคืนนั้นผมฝันว่าอยู่ในรถคันนั้น ไฟมืด มีเสียงเด็กร้องไห้แล้วพูดว่า พากลับบ้านหน่อย พอสะดุ้งตื่นมาเหงื่อท่วมตัวเลยครับ
ขนลุกมากครับเบส
มันไม่จบครับพี่ เพราะหลังจากนั้นผมยังได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆที่หน้าห้องนอนอีกหลายคืนครับ จนผมต้องเปิดไฟนอนยาวเป็นเดือนครับ
ครับ ฟังแล้วเห็นใจมากครับ
ครับพี่ ทุกวันนี้ผมยังไม่กล้าเดินผ่านหลังโรงเรียนตอนกลางคืนเลยครับ แค่เห็นสีรถก็ใจเต้นแล้ว
ครับ ฟังกันมาขนาดนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดก่อนจะลองดีหรือท้าทายสิ่งที่เราไม่เข้าใจครับ
เรื่องเสียงเด็กหัวเราะหน้าห้องหลังจากออกจากรถ นั่นยังตามมาอีกหลายวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ชัย หลายวันเลยครับ บางวันก็ได้ยินชัดเหมือนอยู่ข้างหูเลยครับ เหมือนมีเด็กหัวเราะเบาๆ มันไม่ใช่เสียงเพื่อน ไม่ใช่ทีวี คือผมอยู่คนเดียวแน่ๆครับ ตอนแรกผมพยายามคิดว่าอาจหูแว่ว แต่คืนที่สามนี่แหละครับ เห็นเงาเด็กยืนอยู่ปลายเตียงครับ คือวันนั้นผมนอนไม่หลับครับ เปิดไฟไว้นะครับ พยายามจะเล่นมือถือกลบความคิด แต่ตอนที่ก้มๆเงยๆอยู่ เห็นเหมือนมีเงาดำๆอยู่ที่ปลายเตียง ตอนแรกคิดว่าเป็นเงาต้นไม้จากหน้าต่าง แต่ละต่างปิดมีผ้าม่านครับ ผมขยี้ตาดู มันยังอยู่ครับ พอเพ่งมอง เหมือนเด็กผู้ชายยืนก้มหน้าแล้วไหล่สั่นเหมือนร้องไห้ครับ แค่ฟังยังขนลุกครับ ผมเรียกมันว่า เฮ้ย ใคร มันเงยหน้าขึ้นมาช้าๆครับ ตาโบดำไม่มีลูกตา ปากแหว่งยิ้ม ผมนี่กระเด้งลุกขึ้นเลยครับ ไฟสว่างเต็มๆ มันหายไปต่อหน้าเลยครับพี่ชัย โอ้โห แล้วหลังจากนั้นทำยังไงครับ วันรุ่งขึ้นผมไปหาพระครับ เอาจริงๆผมไม่เคยเข้าวัดเลยครับ เป็นพวกไม่เชื่อเรื่องผีด้วยซ้ำ แต่วันนั้นผมยอมเลยครับ ไปนั่งรอเจอหลวงพ่อ พระท่านคุยดีมาก บอกว่าอย่าลบหลู่ที่เขาตายโหง บอกผมให้กลับไปจุดธูปหน้าบ้านขอโทษครับ หลวงพ่อแนะนำยังไงครับ ท่านบอกว่าให้เล่าออกมาว่าเราไม่ได้ตั้งใจลบหลู่ ไม่ได้คิดท้าทาย ให้ขออโหสิกรรม ผมก็ทำตามทุกอย่างครับ จุดธูปหน้าบ้าน พูดเสียงดังจนเพื่อนบ้านมองครับ แต่ผมไม่อายแล้วครับตอนนั้น อยากจบ อยากหลุดจากฝันร้าย แล้วได้ผลไหมครับน้องเบส ดีขึ้นครับพี่ชัย คืนต่อมาเงียบกริบเลยครับ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีเสียงหัวเราะ คืนนั้นหลับสนิทครั้งแรกในรอบอาทิตย์
ฟังแล้วรู้สึกโล่งใจแทนครับ
ใช่ครับพี่ แต่มันไม่ได้แปลว่าลืม ผมยังจำได้หมด จำกลิ่นไหม้จำเสียงกรี๊ด เสียงเด็กเดิน วิ่งหัวเราะ เห็นเงา ผมพูดเลยว่าตอนนั้นคิดว่าตายแน่ ๆ ถ้าอะไรตามมาหนักกว่านั้น
ครับ อยากให้ฝากถึงคนที่คิดจะลองของแบบนี้หน่อยครับ
ครับพี่ ผมขอพูดตรงๆนะครับ อย่าเลยครับ มันไม่คุ้มความหลอน ไม่คุ้มความเสียหัวใจ มันอาจจะเป็นเรื่องเล่นๆ แต่พอเจอกับตัว มันคือฝันร้ายจริง ๆ ครับ มันตามมา ไม่ใช่แค่ที่เราไปเจอแต่กลับมาถึงบ้าน ผมไม่เคยเชื่อผีมาก่อนแล้วเจอเองแล้วครับ
ครับ ขอบคุณที่กล้าเล่าให้ฟังครับ
ขอบคุณพี่ชัยครับที่ให้เล่าออกมา ผมก็เหมือนระบายด้วยครับ
ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ตอนนี้จะได้ข้อคิดครับ สิ่งที่เราคิดว่าไม่มีจริงอาจมีอยู่แค่เรามองไม่เห็น อย่าท้าทายสิ่งที่เราไม่รู้จักครับ กับก่อนจบผมอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์เรื่องนี้ครับ ให้เป็นอุทาหรณ์ใครที่กำลังที่จะลองของแบบนี้ จะลบหลู่สถานที่ที่เขาว่าเฮี้ยน หรือเกิดเหตุสลดมาก่อน อย่าทำเลยครับ เราไม่รู้ว่าใครยังผูกพันหรือทุกข์อยู่ที่นั่น และถ้าใครชอบฟังเรื่องเล่าแบบนี้ เรื่องจริงจากปากคนเจอเอง ฝากกดติดตามกดแชร์ช่องนี้ไว้ด้วยครับ เล่าเรื่องคืนหลอน เราจะมีแขกรับเชิญอีกหลายคนมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกตอน วันนี้ขอบคุณน้องเบสมากๆครับ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวหลอนๆให้เราได้คิดกันครับ
ขอบคุณพี่ชัยครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังครับ
เยี่ยมมากเลยครับ หวังว่าผู้ฟังทุกคนจะได้รับรู้ประสบการณ์ดีๆ จากน้องเบสนะครับ แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ ฝากกดติดตามเล่าเรื่องคืนหลอนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ